ดูสดนะฮะแต่วันนี้นะฮะเราจะเอาคอกองตัวนี้นะครับผมมาทำเป็นท่อมอไซค์นะฮะ เฮ้ย โอเคกราบสวัสดีนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมนะฮะนี่สำหรับวันนี้นะฮะหลายคนอาจจะเห็นตัวอย่างคลิปแล้วก็ภาพหน้าปกมาแล้วนะครับว่าเราจะทำอะไรนะครับนี่ เราสั่งของมานะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาแกะเดี๋ยวมาแกะ <laughs> เดี๋ยวมาแกะกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวอ่าโอเค มาเดี๋ยวเรามาแกะกันนะทุกคน นี่ต้องบอกเลยว่าสั่งมานะครับผมสำหรับทำคลิปนี้โดยเฉพาะเลยนะครับต้องขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี นะครับน้องๆนะครับที่แนะนำนี้ ให้ทำคลิปนี้นะเออแนะนำมานะฮะเดี๋ยวเราจัดให้นะขอมาเราจัดให้นะฮะ อ่าน้องๆนะครับช่วยกันคอมเมนต์นะครับอยากให้ทำอะไรนะครับผมช่วยกันคอมเมนต์มาเลยนะครับว่าอยากให้ทดลองอะไรเดี๋ยวเราจะจัดให้นะครับนี่ โอ้โห ยังรอนี่เห็นไหม ยังสวยอะครับเออยังสวยอะเออ สวยนะ นี่เรามาแกะก่อน มาดูก่อนว่างานเขาดีไหม ถ้าโอ้โหดูดิดูปลายท่อ ดูปลายท่อ มันคงจะดังโหดมากเลยอ่ะ โอ้โหมันใหญ่ด้วย แล้วจะแล้วจะรัดได้ไหมเนี่ยนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะฮะไปใส่ท่อรถเราดูนะครับดูซิว่ามันจะเสียงจะเป็นจังไหน <laughs> ยู ไอ บอกว่าเสียงจะเป็นจังไหนนะฮะ นี่ประมาณนี้ น่าจะได้นะเออ โลโล test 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 เสียงเสียงใหญ่ไหมเสียงใหญ่ไหมเออตากล้องเสียงใหญ่นะมาเดี๋ยวเราเอานี่ไปติดกับรถกันนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันอีกทีนึงนะฮะผม ไปกัน ทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ท่อกันก่อนนะครับอันนี้เป็นคอกองของเวฟร้อยสิบไอ ใน Shopee ประมาณ ร้อยร้อยกว่าบาทนะผมซื้อมาจะร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะเนี่ยนะ ตัวนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าคอกองมันอยู่ตรงไหนเนาะมานี่มามาดูใกล้มาดูใกล้ คอกองมันอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าเรามาใส่รถดีมเรามันก็จะออกประมาณนี้ เออสวยอยู่นะ เออดูสดดูสดนะฮะแต่วันนี้นะฮะเราจะเอาคอกองตัวนี้นะครับผมมาทำเป็นท่อมอไซค์นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคำชี้แนะจาก เอฟ ซี นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ท่อ แต่กว่าจะใส่เราเจอปัญหานะครับว่ารูตรงนี้มันใหญ่นะ อันเนี้ยมันเล็ก ทีนี้เราก็เลยต้องหาที่รองนะฮะ ต้องบอกว่าถ้าพลาสติกตัวเนี้ยใส่อ่ะ บอกเลย ไม่ ละลายนะฮะ ก็เลยได้ผ้านะฮะฉนวนกันความร้อนนะฮะ เป็นผ้าพันท่อนะทุกคน นี่นะ อ่า นี่ ผ้ากันความร้อนนะฮะ รัดด้วยลวดนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเรา มาฟังเสียงกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ กดเลยนะ กดเลยนะ อ่า นี่ นี่นะฮะ ประมาณนี้ ก็ท่อ เดี๋ยวเราขันไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะหมุนอีกรอบหนึ่งนะทุกคน อ่า เดี๋ยวขันรัดก่อน เป็นไง สวยไหมเออ เดี๋ยวดู ดู ดูฟอร์มรถทั้งคัน ทั้ง ทั้งคันด้วย อ่า ดูฟอร์มรถทั้งคันด้วย อ่า ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาให้ตากล้องนะฮะ สตาร์ทรถนะฮะ ก่อนนะฮะ ต้องบอกว่ารถยิงวันนี้นะครับ ไม่ค่อยได้ขี่นะทุกคนนะ ฝุ่นก็จะเขอะหน่อยนะทุกคนนะ เดี๋ยวให้ตากล้องสตาร์ทนะฮะ ต้องบอกเลยว่ารถยังไม่สตาร์ทมานะฮะ นี่ รถยังไม่ได้ทำการสตาร์ทนะ ติด ติดกองหรือเปล่า แล้วระวังนะ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น เออ เอาแล้ว เอาแล้ว
โดนไหม
เดี๋ยวโดนนี่ไม่เป็นไร ปลายเท้าโดนเฉย อ่า เฮ้ย ได้ยินไหม ได้ยินไหม โอ้โห โคตรลั่นอ่ะ โอ้โห อะไรจะสตาร์ทยากขนาดนี้ โอ้โห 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 แตกด้วย โอ้โห เห็นโต้เห็นไฟไหม เอาอีกอีก ว้า โคตรโหดนะครับ ร้อนร้อนร้อนอาตากล้องลองขี่ดูลองขี่ดู โอ้โห <laughs> โอ้มันท่อแผ่ดีครับ โอ้โห นี่มันท่อแผ่นี่ มาเดี๋ยวเราผมลองขี่ดู นะ มา เดี๋ยวพี่ลองขี่ดูหน่อย เอาเดี๋ยวเพิ่งบิดพี่จะขี่อยู่ โอ้โหเอาแล้ว สตาร์ทใจแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้อนเนี่ยร้อนเนี่ย อ่ะ สตาร์ทให้หน่อย คาเกียร์ไหมนี่ เดินหน้าดูก่อน เดินหน้าดูก่อน เออ อ่ะ อ่ะแต่ก็มาข้างหน้าหน่อย เดี๋ยวจะออกตัวโชว์ เดี๋ยวมาข้างหน้าหน่อยครับ <laughs> โอ้ โอ้ ย เฮ้ย <laughs> ท่อร่วง <laughs> ก็ประมาณนี้นะ <laughs> ท่อร่วง ท่อร่วงเสียเลยมันร้อนมันร้อนมันละลายนะทุกคน โอ้จับไม่ได้อะมันร้อนมากเลยอ่ะ <laughs> เออท่อมันร้อนอ่ะ เออมันละลายตรงเนี้ย เออ จับไม่ได้ อย่างจ้าบอะครับน้องๆ เอ้ยร้อนร้อน ร้อน ร้อน <laughs> โอ้ยดีนะแม่อะไรเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่า ท่อเสียงท่อเอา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 ที่เสียงท่อกันนะ อ่ามันเหมือนท่อแผ่ทุกคนเข้าใจไหมปลายเปิดอ่ะท่อแผ่ปลายเปิดนะ คือ มันดังอ่ะแล้วมัน มันมีไอ้นี่ออกด้วยมันมีไฟออกด้วยนะฮะถ้าสังเกตดีจะเห็นไฟออกด้วยนะทุกคนนะเอออย่างโหดอะครับเพื่อนๆนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะถ้าอยากให้ช่องนายมะตูมนะครับทำอะไรนะครับผมคอมเมนต์กันเลยนะครับคอมเมนต์กันเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าฝากไลค์กันหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่าผมตั้งใจทำคลิปมากเลยนะทุกคนนะแต่ไม่ว่ามีคนดูเลยทุกคนมันเหมือน มันปิดการมองเห็นหรือเปล่า YouTube ปิดการมองเห็นหรือเปล่านะไม่แน่ใจเนาะทุกคน ก็ยังไงฝากแชร์ด้วยนะครับแชร์ผ่าน Facebook แชร์ผ่าน TikTok ก็ได้นะครับก๊อปก๊อปคลิปผมไปลง TikTok ก็ได้นะผมไม่ห่วงทุกคนนะเออนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะฮะสวัสดีครับ บาย